เดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะมาดูไร่นะครับเพื่อนๆฝนตกหนักมากก็เป็นห่วงไร่เพราะว่า อยากรู้ว่าไร่มันเราน้ำท่วมหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวน้าโต้งลุยไปดูเลยนะครับดู ขาวทั่วเลยนะ จะรอดไหมมันน้าโต้งปีนี้วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง วันนี้วันที่ยี่สิบสามเดือนกันยาสองห้าหกสี่ หลังจากว่าเมื่อวานน้าโต้งไปดูไร่ตอนที่ฝนตกหนักนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เข้าไร่ ดินก็แห้งพอสมควรแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าก็อย่างที่บอกเข้าไร่อย่างเดียวใช้รถไถอย่างเดียว ก็ถือว่าหลังจากฝนตกแล้วได้ระดับนี้ก็ถือว่าดีนะครับเพื่อนๆอ่าก็แห้งพอสมควรอยู่ไม่ไม่มีน้ำขังนี่ก็ถือว่าผ่านอยู่ ครับแต่ว่าดินก็มีความชื้นอยู่บ้างแต่ว่าก็คงคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ยี่สิบสามเดือนกันยาสองห้าหกสี่ หลังจากว่าเมื่อวานน้าโต้งไปดูไร่ตอนที่ฝนตกหนักนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เข้าไร่ ดินก็แห้งพอสมควรแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าก็อย่างที่บอกเข้าไร่อย่างเดียวใช้รถไถอย่างเดียว ดูครับเพื่อนๆ ดินก็แห้งใช้ได้เดี๋ยวน้าโต้งไปดูไร่หลังจากที่ฝนตกหนักไปเมื่อ วานนะครับเพื่อนๆ ก็โอเคอยู่นะ อันนี้ก็มาถึงไร่มันน้าโต้งแล้วนะครับเพื่อนๆ ซ้ายมือนี่ของน้าโต้งนะครับ ก็โอเคอยู่ร่องรอยก็ถือว่า น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับเพื่อนๆ นี่นะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งมาเพื่อนๆมาดูมันสำปะหลังของน้าโต้ง วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือน เก้า สองห้าหกสี่ หลังจากฝนตกไป หลังจากฝนตกหนักไป สี่ห้า วันนะครับเพื่อนๆตั้งแต่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี่ฝนตกหนักมากๆนะครับเพื่อนๆวันนี้ น้าโต้งมาสำรวจแปลงวันที่ ยี่สิบสาม เดือน เก้า สองห้าหกสี่ นะครับวันนี้แดดออกทั้งวันนะครับเพื่อนๆน้าโต้งเลยจะมาสำรวจแปลงว่าหลังจากที่ว่าเมื่อวานที่น้าโต้งมาดูแปลงที่ว่าตอนที่น้ำท่วมหนักมากๆแล้วเนี่ยเนี่ย วันนี้เนี่ย อ่า ไร่มันของน้าโต้งเป็นยังไงบ้างจะมีน้ำขังในร่องไหมในริมถนนนี้ก็อาจจะมีน้ำขังบ้างนิดๆหน่อยๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูในแปลงว่าจะมีน้ำขังบ้างหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูพันธุ์ระยองสี่กันเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่เลยครับเพื่อนๆก็โอเคนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมก็ถือว่าไม่มี ไม่มีน้ำขังนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าแห้งอยู่แต่ดินก็ยังมีความชื้นอยู่บ้างแต่อย่างนี้ก็ถ้าไม่มีน้ำขังอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าเราก็อุ่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับก็มาดูร่องนี้ก็ไม่มีนะครับเพื่อนๆร่องนี้ก็โอเคไม่ก็ถือว่าแห้งได้ระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆดินก็มีความชื้นบ้างเพราะว่าฝนเพิ่งตกไป ก็โอเคนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเข้ามาในไร่ก็โอเคสมบูรณ์ดีนะครับเพื่อนๆต้นพันธุ์อะไรก็ยังสมบูรณ์อยู่อ่ายังต้นมันก็ยังสมบูรณ์ดีอยู่นะครับเพื่อนๆ เราต้องก็คิดว่าตกใจว่าน้ำอ่า ไร่กูจะขังซะแล้วน้ำจะขังซะแล้วนะครับเพื่อนๆทางนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม นี่สำหรับนี่คือแปลงมันอ่าสำปะหลังพันระยองสีนะครับเพื่อนๆได้ประมาณนี้นะต้องก็พอใจระดับหนึ่งนะครับนะต้องก็พอใจ ระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆถือว่าโอเคเรา เราก็เย็นใจได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ถือว่าหลังจากฝนตกแล้วได้ระดับนี้ก็ถือว่าดีนะครับเพื่อนๆอ่าก็แห้งพอสมควรอยู่ไม่ไม่มีน้ำขังนี่ก็ถือว่าผ่านอยู่ ครับแต่ว่าดินก็มีความชื้นอยู่บ้างแต่ว่าก็คงคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผม นี่คือมันสำปะหลังอ่าพารยองสี่นะครับผม ก็อาจจะมีบางบางร่องที่อาจจะยังมีความชื้นอยู่บ้างนี่แต่ว่าก็ไม่ ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆเดี๋ยว เราไปดูแปลงห้วยบงเก้าศูนย์ต่อ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูแปลงห้วยบงเก้าศูนย์นะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่คือพันธุ์ห้วยบงเก้าศูนย์ ภาพรวมก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆก็แห้งยังไม่มีน้ำขังเหมือนกันนะครับก็ถือว่าผ่านอยู่ แต่ก็อาจจะมีบางจุดที่ว่า ที่ว่าเน่าที่ว่าอะไรไอ้ที่ว่าขังบ้างนี่ก็โอเคนะครับเพื่อนๆแต่ภาพรวมเนี่ยก็น้ำก็ไม่มีขังนะครับผม ก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับแต่ถ้าเป็นร่องร่องตรงกลางที่ว่าตรงนั้นคงจะเป็นน้ำทิ้งตรงนี้ก็มีน้ำขังอยู่นะครับอย่างนี้ก็คือเน่าแน่นะครับเพื่อน อย่างนี้ครับเน่าแน่ๆครับสองสองสามร่องเท่าเดิมเนี่ยเพราะว่าเราต้องทำน้ำกันให้ลงไปทางถนนนี่ครับเพื่อนๆนี่ครับอย่างนี้คงเน่าชัวร์ๆก็ว่ากันไปนะครับผม สำหรับแถวๆนี้ก็โอเคนะครับเพื่อนๆแถวๆนี้ก็โอเคถือว่าผ่านนะครับผมดินก็ ใช้ได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับของน้าโต้งก็อันนี้ก็จะปลูกตั้งแต่วันตั้งแต่วันที่สี่ กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาก็ แปดเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆอายุแปดเดือนละ อีกหน่อยถ้าดินแห้งๆหน่อยก็คงก็คิดว่าจะถอนมามันเดือนพยนะครับผม หรือว่าจะไงดูคอยดูก่อนแต่น้าโต้งจะถอนมามาเดือนสิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆ ตัวพันห้วยบงเก้าศูนย์เนี่ยนะครับนี่นะครับผม แต่พวกระยองสี่พวกแขกดำพวกสามสายพันธุ์พวก เค ยู เจ็ดสองนะต้องจะถอนมามาเดือนธันวานะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมก็ สบายใจได้ระดับหนึ่ง ครับ แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นไอ้ตรงร่องที่ว่าเป็นน้ำทิ้งเนี่ย เนี่ยถ้าเป็นร่องที่น้าโต้งทำเป็นน้ำแบบระบายน้ำในในไร่มันน้าโต้งเนี่ยเน่าชัวร์ อย่างนี้ครับเดี๋ยวก็วันหลังให้คนงานเข้ามาถอนออก ครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็พามาดู สำรวจแปลงกัน หลังจากที่เมื่อวานนะต้องทำคลิป ฝนตกหนักไปนะครับเพื่อนๆวันที่ยี่สิบสองเดือน เก้าสองห้าหกสี่ ต้องวันนี้วันที่ยี่สิบสามเดือนเก้าสองห้าหกสี่ก็เลยมาทำคลิป ดูว่าหลังจากฝนตกไปหนึ่งวันแล้วเนี่ย ดินมันแห้งยังไงน้ำขังไหมอะไรเงี้ยก็ถือว่าภาพรวมก็ไม่ขังนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมก็มีขังบ้างมีอะไรบ้างก็ พอประมาณนะครับเพื่อนๆโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้น้าโต้งด้วยนะครับผม ติดตามต่อกันคลิปหน้านะครับผมครับสวัสดีครับ